สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ วันนี้นะคะ ครูพิมพ์จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Common Grammar Test นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็น Grammar พื้นฐานทั่วๆไปนะคะ ที่หลายๆคนนะคะจะต้องทราบก่อนที่จะไปทำข้อสอบในระดับใดก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยข้อสอบของเรานี่คัดมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ว่าออกประมาณนี้และออกเรื่องเกี่ยวกับประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดูนะคะ ข้อสอบเราจะไม่ได้ยากมากเนาะ จะเป็นธรรมดาธรรมดาที่หลายๆคนลืม หรือหลายๆคนมองข้ามนะคะ ในข้อสอบนี้จะรวมครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะอ่ะดูข้อที่หนึ่งไหมคะคะเขาบอกว่า Tommy เนี่ย reads many จุดจุดจุดนะคะ A story B story ก็คือเอา y ไปเติม s นะคะ C story เปลี่ยน y ยังยังไม่เปลี่ยน y เป็น i นะคะ y เติม es เลย แล้วก็ข้อ D ค่ะ คือ story เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ ข้อนี้ตอบ D นะคะ เนื่องจากว่าคำว่า story นะคะ a story s T O R Y ตัวนี้นะคะ เป็นเรื่องเรื่องเดียวค่ะ พอเป็นเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ อย่างเช่น สอง เรื่องขึ้นไปจะเป็น S T O R เปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม E S นั่นเองนะคะ มีคำว่า many ไง เห็นไหมคะ many บวกคำนามที่นับได้เป็นพหูพจน์นะคะ ข้อ สอง there is some จุดๆ in the bottle some salt นะคะ ตอบข้อ B อ่าข้ออื่นไม่ถูกเพราะอะไร ดูนะคะคำว่า sugar เป็นคำนามนับไม่ได้ เติม s ไม่ได้นะคะ ข้อนี้ผิดคำว่า ink นะคะ เป็นคำนามนับไม่ได้ มาเติม s มันก็ผิด ส่วนคำว่า coffee นะคะ ส่วนใหญ่ coffee จะอยู่ในแก้วใช่ไหม จะไม่ค่อยได้อยู่ในขวดใช่ไหมคะ เพราะนั้นข้อนี้คำว่า salt จึงถูกที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่ สาม ค่ะ เขาบอกว่า there are two อ่า dictionary นะคะ on the desk นะคะ มี dictionary สอง เล่มอยู่บนโต๊ะ A dictionary ค่ะ B dictionary มี y แล้วก็มี s นะคะ C dictionary มี y แล้วก็ ies ค่ะ ส่วน D dictionary เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อ่า ตอบอะไรกันมา เร็ว ข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อ D นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ dic นะคะ dictionary นะคะ มาลงท้ายด้วย y ถูกไหมคะ นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ D นะจ๊ะ ต่อไปข้อที่ สี่ ค่ะ How many สังเกตนะคะว่ามีคำว่า are อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ How many teeth นะคะ How many teeth are there in your mouth นะคะ ข้อนี้ต้องตอบ teeth ค่ะ เพราะว่าคำว่า teeth นี้เป็นพหูพจน์ของ tooth นะคะ หลายๆ คนจะลืมไปแล้วล่ะ อย่างเช่นถ้าฟันซี่เดียวนะคะ จะเป็น a tooth นะคะ ฟันหลายซี่นะคะ จะเป็น teeth นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า teeth ก็จะแปรผันกับคำว่า are ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ A man has two ผู้ชายมีเท้าสองข้าง ผู้ชายมีเท้าสองข้าง อ่ะครูพิมพ์ใบ้ให้นิดนึงค่ะ เท้าข้างเดียวเขาเรียกว่า a foot นะคะ เท้าสองข้างเขาเรียกว่า two feet อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยเอ่ย ตอบข้อ D นั่นเอง เก่งมากนะคะ ปรบมือให้สำหรับคนที่ตอบถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ หก ค่ะ ประโยคใดถูกนะคะ A man is kind นะคะ He is in a classes. A glasses is on the dining room. She washes two glasses นะคะ ข้อ หก นี้นะคะ ประโยคใดถูกต้องเอ่ยสำหรับข้อ หก นี้นะคะประโยคที่ถูกต้องก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ She washes two glasses นะคะ แปลว่าเธอนั้นนะคะล้างแก้วสองใบ ถูกต้องเนื่องจาก washes เติม es นะคะ เพราะว่าประธานเป็น he she it ค่ะ แล้วกริยาลงท้ายด้วย sh นั่นเอง ก็เลยเติม es นะคะ ส่วน two glasses ตัวนี้เติม es เนื่องจากว่าแก้วเป็นพหูพจน์ แล้วก็คำนามนั้นลงท้ายด้วย sh จึงต้องเติม es นั่นเอง ข้อ เจ็ด นี้นะคะเขาบอกว่าโรงเรียนเทพศิรินทร์อยู่ในกรุงเทพ อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของ article นะคะ โรงเรียนนะคะ มี article ไหม แล้วก็ชื่อเมืองมี article ไหม เออ ลองคิดดูสิ เขาบอกว่านะคะ โรงเรียนเทพศิรินทร์อยู่ในกรุงเทพมหานคร คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ เพราะว่าเทพศิรินทร์สคูลไม่มี article และ Bangkok ก็ไม่มี article ด้วยนะคะ ต่อไปข้อ แปด ค่ะ กรุงเทพนั้นเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ กรุงเทพไม่จำเป็นต้องมี article และประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมี article ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีเอ่ย Bangkok is the capital of Thailand นะคะ capital city นะคะ มี city ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ Is there จุดจุด orange in จุดจุด fridge มีส้มอยู่ในตู้เย็นไหมนะคะ Is there จุดจุด orange in จุดจุดจุด fridge ตอบอะไรคะ อันนี้นะคะ ข้อนี้จะต้องตอบว่า D นะคะ ก็คือ is there an orange in the fridge ข้อนี้ใช้ an เนื่องจากนี่จ้า orange นะคะ เป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วย a e i o u นะคะ แล้วเวลาที่พูดเนี่ย คนพูดจะไม่ได้บอกว่าส้มลูกนั้นด้วยก็คือส้มอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในตู้เย็นตู้นั้นนะคะ ก็เลยต้องตอบว่า is there an orange in the fridge นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบ ค่ะ This bicycle is old but I love จุดๆๆอ่าเขาบอกว่าจักรยานนี้มันเก่าแต่ฉันก็รักอะไรเอ่ย รักอะไรรักอะไรคะ รัก it นั่นเองนะคะ ตอบข้อ C นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ดนะขอปากกาให้แก่ฉันเถอะอ่า give อะไรคะ give give อะไรดีเร็ว give I give me give his หรือ give hers ดีคะ give me a pen please นะคะ ก็คือตรงนี้ต้องตอบว่า me นะคะ ก็คือ give me a pen please แปลว่า เอาปากกานำปากกามาให้ฉันหน่อยกรุณาเถิดนะคะ ต่อไปข้อ สิบสอง ค่ะ You read นะคะ จุดจุดจุด book and I read จุดจุดจุด book แปลว่า คุณอ่านหนังสือของคุณ และฉันก็อ่านหนังสือของฉันค่ะ คุณอ่านหนังสือของคุณและฉันอ่านหนังสือของฉันนะคะ ข้อนี้ต้องตอบข้อ D นะคะ ที่ตอบข้อ D เพราะว่าอะไรคะ อ่า your ตัวนี้นะคะเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ที่สามารถอยู่หน้าคำนามได้นะคะ แล้วก็ my ตัวนี้นะคะ ก็สามารถอยู่หน้าคำนามได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น you read your book and I read my book นะคะ แปลว่าคุณอ่านหนังสือของคุณและฉันก็อ่านหนังสือของฉันนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่า pronoun นะคะ หมายถึงคำแสดงความเป็นเจ้าของอะไรที่มันมี s เนี่ยจำเอาไว้เลยว่าตัว s นี่มันเปรียบเสมือนงูนะคะ มันไม่สามารถที่จะตามด้วยคำนามได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องกลายเป็น you read your book and I read my book นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ สิบสาม ค่ะ ชาวนานั้นปลูกข้าว ชาวนาปลูกข้าวเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่เสมอนะคะ ก็คือ he she it กริยาเติม s นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะคะ a farmer เนี่ยเป็น he ต่อไป สิบสี่ นะคะ สมศักดิ์ dogs die แปลว่า แมวของสมศักดิ์นั้นตายนะคะ เมื่อวาน เขาก็เลยรู้สึกยังไงเอ่ย เขาก็เลยรู้สึกรู้สึก sad นั่นเองนะคะ รู้สึก sad นั่นเอง ต่อไปข้อ สิบห้า ค่ะ นะคะ ข้อ สิบห้า เขาบอกว่า Wichit studies English นะคะ วิชิตเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษได้ดีหรือได้อะไรคะ he he gets good marks นะคะข้อนี้ get ต้องมี s ด้วยนะคะอ่าวิชิตเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษเขาได้คะแนนดีนะคะเรียนภาษาอังกฤษดี ก็เลยได้คะแนนดี เพราะนั้นเอคำว่า bad เนี่ยคือตัดทิ้งตัดทิ้งนะคะ มีแต่ good กับ well เท่านั้นนะคะ มีแต่ good กับ well เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า Wichit study English อะไรคะ well ตอบข้อ B นะคะ ตอบข้อ B ต่อไปข้อ สิบหก ค่ะ ข้อ สิบหก เขาบอกว่าจินตนานั้นเต้นเต้นอย่างไรคะ เต้นอย่าง เต้นอย่างอะไรเอ่ย เต้นอย่างสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องการ adverb นะคะ ต้องการ adverb นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะคำว่า dance นี่เป็น verb นะคะคำที่เติมตรงนี้จะต้องเป็น adverb นั่นเอง ตอนนี้ทุกคนคะอย่าอย่าคิดว่าครูพิมพ์ขำอะไรนะคะ ตอนนี้แมวครูพิมพ์เนี่ยนะคะ แบบว่ากำลังต่อต่อสู้กับช่างกล้องของเราอยู่นะคะ เราก็ต้องมีความจะทำยังไงให้ไปได้นะคะนะคะเราเราจัดการแมวแป๊บนึง ต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ เขาบอกว่า an elephant isn't small, it is ตอบเลยเอ่ย สิบเจ็ด โอ้ มีคนตอบมาแล้ว An elephant isn't small แปลว่า elephant นั้นไม่เล็กค่ะ มันทำไมคะ มันใหญ่นั่นเองนะคะ It is big ต่อไป สิบแปด ค่ะ เธอเดินอย่างช้าไปที่สวนอันสวยงามนะคะ She walk อ่า ดูนะคะ walk ตัวนี้เป็น verb ตรงนี้ต้องการ adverb นะคะ ตรงนี้เป็นนาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องการ adjective นะคะ เพราะฉะนั้นตอบอะไรดีเอ่ย ตอบว่า B นะคะ She walks slowly to the beautiful garden นะคะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบ Tom usually นะคะ Tom เนี่ยเป็น he นะคะ usually เนี่ยเป็นคำบ่งบอกของ present simple tense ประธาน he she it กริยาเติม s นะคะ ต้องตอบข้ออะไรเอ่ย ตอบว่า A นะคะ go เติม es นะคะ เพราะว่า go ลงท้ายด้วย o นะคะ ต้องเติม es ถ้าประธานเป็น he นั่นเอง และ usually เป็นคำบ่งบอกของ present simple tense นั่นเองนะคะคำบ่งบอกจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะต้องใช้โครงสร้าง tense อะไรนะคะ ต่อไป ยี่สิบ ค่ะ มีคำว่า last month แปลว่าเป็นอดีตค่ะ ตอบอะไรดีคะทางบ้าน ทางบ้านตอบอะไรดีอ่าตอบมาเลยนะคะ อะไรเป็นกริยาช่องสองเลือกอันนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมากนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ อันไหนเป็นกริยาช่องสองจัดไปนะคะ ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อ C นะคะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจนนั้นนะคะ แบบปวดหัวนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว last week เป็นอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้อะไร อาการปวดหัวเนี่ยเราจะต้องใช้กับ verb to have นะคะ ก็คือเจนมีอาการปวดหัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบว่า had นะคะ ตัวนี้จะเป็น had got a bad cold last week นะคะการที่เรามีอาการปวดหัวเราจะไม่ใช้ verb to be นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น had got นะคะในอดีต แต่ถ้าเกิดว่าเป็น present จะเป็น has got นั่นเอง ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ฉันรู้สึกสบายดีในวันนี้นะคะ ยี่สิบสอง ตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อ A นะคะ I am fine today นะคะ ฉันสบายดีวันนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ ข้อนี้นะคะ เขาพูดว่านั่นคือทอมนะคะ แสดงว่าต้องมี question word ที่เป็นอะไรเอ่ย ถามเป็นคนถูกไหม ถามเป็นคนนะคะ what นี่อะไรนะคะ whose นี่ของใคร which นี่อันไหน who นี่ใครนะคะ ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ตอบว่า who นะคะ ตอบข้อ D ต้องใช้ W H O ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคำตอบเป็นคนไงคะ question word ก็เลยต้องเป็น who นะคะ ต่อไป ยี่สิบสี่ ค่ะนะคะ who did นะคะ เอาเป็นเปลี่ยนใหม่เป็น who did kill the fish นะคะ ใครฆ่าปลา นะคะ ก็คือเราต้องใช้ข้อ C นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็น who did kill the fish นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้อง which นี่ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งของจะฆ่าปลาไม่ได้ต้องมีแต่คนนะคะ what ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะแปลว่าอะไร อะไรฆ่าปลา ฆ่าปลาก็ต้องเป็นคนนะคะ แล้วก็ whom ก็ใช้ไม่ได้เนื่องจาก whom เนี่ย ถ้าเราจะใช้นะคะประธานจะต้องเป็นกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่า who did kill the fish ก็คือแปลว่าใครที่ฆ่าปลาตายนะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะคะ Will you go to Japan? อ่า Who ใครนะคะ Which อันไหนนะคะ What อะไร When เมื่อไหร่นะคะ จะเป็น who will go who will you go หรือ which will you go หรือ what will you go หรือ when will you go ดี ก็ต้องตอบ when นะคะ ต่อไป ยี่สิบหก ค่ะ เขาถามว่ามีหมอกี่คนในโรงพยาบาลนี้นะคะ ก็ต้องตอบ how many นะคะ doctor เติม s ค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นพหูพจน์นะคะ how many ตามด้วยคำนามพหูพจน์แล้วก็ are ตัวนี้นะคะ ใช้กับคำนามพหูพจน์เช่นกัน เพราะฉะนั้น ยี่สิบหก จึงตอบข้อ A นะคะ ต่อไป ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็คือถามว่าอะไรคะ จึงจะตอบว่า I go to the office by train. I go to the office by train นะคะ ฉันไปที่ออฟฟิศโดยรถไฟนะคะ ต้องถามอะไรถึงจะเหมาะสมที่สุดเอ่ย อ่า ก็ต้องถามว่า ถามว่าอะไรคะ ถามว่าไปอย่างไรใช่ไหมคะ ไปอย่างไร เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะ How do you go to the office? ต่อไปค่ะ ยี่สิบแปด ค่ะ Edward จุดๆๆนะคะ Matthew it's eleven o'clock ตอบเป็นนาฬิกา เออ ตอบเป็นนาฬิกา นะคะ ถ้าตอบเป็นนาฬิกาเนี่ยนะคะ ก็ต้องถามเป็นเวลาถูกไหม ตอบเป็นเวลาใช่ไหม ถามเป็น ถาม ถามว่าเวลาเท่าไหร่ จึงตอบว่ามันคือเวลา เจ็ดนาฬิกา เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยในนี้ที่แปลว่าเวลาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า C นะคะ What time is it? นะคะ It's eleven o'clock ต่อไปค่ะ ยี่สิบเก้า อ่า ดูที่คำตอบเป็นหลักนะคะ วิธีการก็คือว่าต้องดูที่คำตอบเป็นหลัก เพราะว่าอันนี้ตอบว่า สามสิบ บาท แสดงว่าจะต้องบอกราคานั่นเองนะคะ จะต้องตอบว่าจะต้องบอกถึงราคานะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามว่าอะไรคะ ถึงจะถามราคาได้ How much does these glasses cost? หรือ How many glasses are there? Where is the glass? When did you buy this? นะคะ ข้อนี้ตอบข้อ A นั่นเองนะคะ How much does these glasses cost?
ต่อไป สามสิบ ค่ะคำว่า a quarter to ten ก็คืออีก สิบห้า นาทีจะ สิบ นาฬิกา แสดงว่ามันยังไม่ สิบ นาฬิกา ข้อนี้ก็ทิ้งไปก่อนได้เลยนะคะ เทคนิคของการทำข้อสอบของเราก็คือตัด choice ทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น it's quarter to ten ก็คืออีก สิบห้า นาทีจะ สิบ นาฬิกาก็ต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ It's a quarter past seven นะคะ แปลว่า สิบห้า นาทีผ่าน เจ็ด นาฬิกา แสดงว่ามันคือเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ สามสิบสอง ค่ะ It's twenty-five minutes to one แปลว่าอีก ยี่สิบห้า นาทีจะถึง หนึ่ง นาฬิกาค่ะ อ่ะ ตอบอะไรดีคะ อีก สิบห้า นาทีจะถึง หนึ่ง นาฬิกา แสดงว่าข้อนี้ตัดทิ้ง ข้อนี้ตัดทิ้ง เอ ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ B นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบสาม ค่ะ เฮเลนบอกว่า what time is it เขาถามว่าเวลาเท่าไหร่ แอนโทนีก็บอกว่า eleven thirty นะคะ แปลว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตอบอะไรดีคะ ดูดีๆนะคะ choice มันมีว่า A B นั้นถูกด้วยนะ ต้องไล่ดูดีๆ ไม่ใช่ว่าตามองปุ๊บ ข้อนี้แหละกาละ ไม่ใช่นะคะ บางทีมันอาจจะมีคำตอบที่ถูกมากกว่า หนึ่ง ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบข้อ D ค่ะ เพราะว่า it half past eleven ก็ถูกนะคะ it's eleven thirty ก็ถูกนะคะ it's thirty minutes to eleven ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอีก สามสิบ นาทีจะ สิบเอ็ด นาฬิกา แสดงว่ามันยังไม่ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ สามสิบสี่ ค่ะ I usually get get อะไรเอ่ย get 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 on the bus นะคะ มีคนสงสัยว่า get in กับ get on มันต่างกันยังไงอ่ะครูพิมพ์สอนให้นะคะ get in เนี่ยหมายถึงการขึ้นไปในยานพาหนะที่เปิดประตูปุ๊บเราต้องนั่งเลยค่ะ เช่นแท็กซี่ รถเก๋งอย่างนี้นะคะ ส่วนคำว่า get on เนี่ยนะคะ ก็คือใช้กับพาหนะที่พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยสามารถเลือกที่นั่งได้ด้วยนะคะ เช่นในรถเมล์รถบัสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มองหาว่าจะนั่งตรงไหนดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้ get on นะคะ สามสิบห้า ค่ะ Bill is swimming ว่ายน้ำในไหนคะ swimming in the river นะคะ ใช้ in นะคะ ต่อไป สามสิบหก ค่ะ My mother will sell ขาย carry แบกขน keep เก็บรักษา buy ซื้อนะคะ เพราะนั้น ยี่สิบหก ตอบอะไรคะ ยี่สิบหก ตอบ buy นั่นเองนะคะ แปลว่าแม่จะซื้อของขวัญให้ฉันในวันเกิด ต่อไป สามสิบเจ็ด ค่ะ He จุดๆ to buy a new shirt นะคะ เขาต้องการจะซื้อเสื้อเชิ้ตอันใหม่นะคะ เพราะนั้นประธานเป็น he นะคะ he she it กริยาเติม S นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเอง ต่อไปคือข้อ สามสิบแปด ค่ะ เขาถามว่านรงค์เนี่ยมาจากที่ไหนนะคะ เขาตอบว่ามาจากระยอง แสดงว่านะคะ เราจะใช้ preposition ตัวไหนที่แปลว่าที่ไหนเอ่ย ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องตอบ where Where does นรงค์ came from นะคะ นรงค์เนี่ยมาจากที่ใด มาจากระยอง เพราะว่าระยองเป็นชื่อสถานที่เป็นจังหวัดนะคะ ก็เลยต้องใช้ where ต่อไป สามสิบเก้า ค่ะ แม่ไปทำงานโดยรถบัสนะคะ อันนี้ก็ต้องถามว่า แม่ไปทำงานอย่างไรใช่ไหม What นี่แปลว่าอะไร How แปลว่าอย่างไร Where แปลว่าที่ไหน Whose แปลว่าของใครนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า how นั่นเองนะคะ ตอบข้อ B สี่สิบ ค่ะ ไหนตอบกันยัง น้องนนท์ดูอยู่ใช่ไหม โอเค นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ นะคะ ก็ถามว่า สีของหมวกของคุณจุดจุดจุดนะคะ ตอบว่าเป็นสีน้ำตาล แสดงว่าต้องถามว่าสีอะไร เอ๊ถามว่าสีอะไรเนี่ย ต้องใช้ว่าอะไรดีคะ What color which color how color หรือ what is อ่า ข้อนี้ต้องตอบว่า what color นะคะ What color is your hat นะคะ ตอบข้อ A นั่นเอง ต่อไป สี่สิบเอ็ด ค่ะ Do you like a hot dog or a sandwich นะคะ แปลว่าคุณชอบ hot dog หรือแซนด์วิช โจทย์แบบนี้จำไว้ดีๆนะคะ เขาให้เลือกนะคะ เขาให้เลือกแสดงว่าไม่ได้ให้ตอบ yes ตอบ no นะคะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้งได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ ต่อไป สี่สิบสอง ค่ะ มีคำว่า now นะคะ คำว่า now นี้เป็นคำบ่งบอกของ present continuous tense นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างมันจะต้องเข้าสู่ subject บวก is am are บวก verb เติม ing นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง ต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ Are they studying English now? นะคะ ต่อไป สี่สิบสาม ค่ะ นักเรียนหลายคนนะคะกำลังจุดๆๆการบ้าน การบ้านต้องใช้คำว่าทำถูกไหมคะ เพราะนั้นก็ต้องตอบว่า are doing นั่นเองนะคะ จะมาใช้กับ singing จะมาใช้กับ listening จะมาใช้กับ playing ไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่สิบสี่ ค่ะ เขาบอกว่า we จุดๆ yesterday นะคะ yesterday นี่ก็คืออดีตใช่ไหม เพราะฉะนั้นกริยาเนี่ยก็ต้องเป็นช่องสอง แต่บังเอิญว่า A B C D ของเราเนี่ยเป็นช่องสองหมดเลยนะคะ ก็ต้องมาดูที่ความหมายค่ะ บินไปโรงเรียนเลยไหม บินไปโรงเรียนก็จะเป็นแบบว่าเป็นลูกไฮโซอย่างนี้ ก็คงไม่ใช่ swam ว่ายน้ำไปโรงเรียน โอ้โห พอถึงโรงเรียนก็ต้องถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยนะคะ walk ก็คือเดินไปโรงเรียนหรือ jump นะคะ ประมาณว่าแรงเยอะก็เลยกระโดดตึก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 ไป เอ ตอบอะไรดีคะข้อนี้ตอบว่า walk เติม ed นั่นเองนะคะ สี่สิบห้า ค่ะ last Saturday แปลว่าเสาร์ที่แล้วเป็นอดีตค่ะ ต้องการ verb ช่องสองค่ะ brought a good book carry นะคะ carried a good book watch a good book หรือ play นะคะ ความหมายนะคะ อยู่ที่ความหมายและข้อนี้นะคะ ต้องตอบข้อ A นั่นเองค่ะ ต้องเป็น bought นะคะ เพราะว่ามันมาจาก buy นะคะ มาจากตัวนี้ค่ะ buy นะคะ แล้วก็ bought bought เห็นไหมคะ buy bought bought นะคะ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบหก นะคะ The red bicycle นะคะ จักรยานสีแดงอยู่ใต้ต้นไม้ เอ๊ะคำว่าอยู่ก็ต้องเป็น verb to be ถูกไหม มันไม่สามารถเป็น verb to have ได้นะคะ ตัดทิ้งค่ะ has have ตัดทิ้งเลยนะคะ เหลือแค่ is กับ are นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูค่ะว่า the red bicycle เนี่ยเป็น it นะคะ เป็นจักรยานอันเดียว เพราะฉะนั้น it ใช้กับอะไร it ใช้กับ is นั่นเองนะคะ ใช้กับ is ต่อไปนะคะมีคำว่า yesterday เมื่อวานนะคะ แสดงว่าต้องใช้กริยาช่องสองนะคะ เพราะนั้นตื่นนอนสายก็ต้องตอบอะไรคะ ตอบว่า got นั่นเองนะคะ ใช้ got นะคะ ต่อไป สี่สิบแปด อ่าสามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ We always นะคะ play hide and seek ค่ะ hide and seek แปลว่าซ่อนแอบนะคะ ข้อนี้ต้องตอบ play ใช่แล้ว เพราะว่าประธานเป็น we นะคะ เราเติม s ไม่ได้นะคะ to play ก็ไม่ได้ เพราะว่าข้างหน้าไม่มีกริยานะคะ ing ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าข้างหน้าไม่มี is am are เพราะฉะนั้นตอบได้ข้อเดียวนั่นก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ ต่อไป สี่สิบเก้า ค่ะ โทนี่นั้นนะคะเอ่อข้อนี้โจทย์มันผิดนะคะ เดี๋ยวคุณแต่งให้ใหม่อ่ะแต่งให้ใหม่นะคะ เป็น kick นะคะ A เป็น kick เฉยๆ B เป็น kick เติม s C เป็น R kicking เห็นไหมคะ นี่เราแต่งกันสดๆเลยนะคะ D นะคะ เป็น เอ่อ am นะคะ kicking ค่ะ เอออ่ะครูพิมพ์แต่งให้สดๆเลย ตอบอะไรดีคะข้อนี้ Tony kick Tony kick เติม s หรือ Tony are kicking หรือ Tony am kicking คะ ตอบอะไรดีนะคะ ข้อนี้นะคะต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ เพราะว่าโทนี่เป็น he ค่ะ ประธาน he she it กริยาเติม s นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าเอ่อรถคันไหนเป็นของคุณนะคะ มี who car is yours which car is yours how car is yours how much car is yours ตอบอะไรดีเอ่ยข้อนี้นะคะ อันไหนหน้าที่แปลว่า อันไหน เออ ตอบมาสิ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ ข้ออะไรเอ่ย which car is yours แปลว่า รถคันไหนเป็นของคุณนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับข้อสอบของเรานะคะ ห้าสิบ ข้อเร็วนี้มากันรัวๆนะคะ มีพูดแบบติดติดไอพ่นเลยวันนี้นะคะ ครูพิมพ์ก็ขอเออจบข้อสอบ ห้าสิบ ข้อนี้เอาไว้นะคะ คนไหนที่ต้องการที่จะดูซ้ำนะคะ ก็สามารถที่จะเเลื่อนไปดูตั้งแต่ข้อแรกก็ได้นะคะ ครูพิมพ์ก็ขอฝากข้อสอบทั้ง ห้าสิบ ข้อนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าข้อสอบทั้ง ห้าสิบ ข้อนี้เป็นข้อสอบที่ทุกคนจะต้องเจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเทคนิคการออกข้อสอบที่เขาเรียกว่ามีชั้นเชิงนะคะ มีการคิดหลายซับหลายซ้อนนะคะ ยังไงคุณก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ